เราก็เซกเซกเพราะว่าหมากไม้มันเป็นน้ำก้อน ถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดหลายก็เฮ็ดหลายเนาะ อันนี้สาวลาวเฮ็ดให้ลูกสาวลาวจำนวนน้อย มื้อนี้เราจะเฮ็ด smoothie สามรสรวมกันเลยเนาะ จะมี blueberry mango and strawberry เราจะใช้หมากไม้แช่แข็ง ที่เขาเจ้าเกียมไปแล้วหมากไม้สามอย่างรวมกันเลย โอเค เราไปเริ่มเฮ็ดนำกันได้เลยเนาะ
กดมักและกดติดตามและกดกระดิ่งให้แด่เด้อ
ไปดีมื้อนี้เราจะมาเฮ็ด smoothie เนาะ smoothie มื้อนี้เราจะมาเฮ็ดสามรสก็คือรสอ่า strawberry แล้วก็ blueberry แล้วก็ mango เราจะใช้อ่าหมากไม้แช่แข็งเนาะ ก็คือตัวนี้ มีสามรสนำกัน ส่วนประกอบของเราก็จะมีหมากไม้แช่แข็งสามรส มะม่วง Blueberry แล้วก็ strawberry แล้วก็วานิลลาวานิลลาถ้าไผบ่มักก็บ่ใส่ก็ได้เนาะบ่จำเป็นเนาะ แล้วก็มีน้ำผึ้ง แล้วก็มีนม เฮ็ดให้ลูกๆกิน ให้มันมีวิตามินเนาะ ให้มันอ่าช่วยร่างกาย โอเคทำอิฐเราก็ใส่หมากไม้ใส่ก่อน มักหลายใส่หลายเด้อหมากไม้เราบ่จำกัด ลูกสาวเพิ่นมักว่าอัน strawberry กับบลูเบอร์รี่ใส่ไปเลย ตามด้วยน้ำผึ้ง น้ำผึ้งค่ะ ผู้ใดมักหวานก็ใส่หลาย ผู้ใดถ้าผู้ใดบ่มักหวานก็ใส่น้อยเนาะ เราบ่จำกัดว่าใส่เท่านั้นเท่านี้ มื้อนี้เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดให้ลูกสาว โอเค ก็จะใส่ส่ำนี้เนาะ น้ำน้ำก้อนของบ่ถ้าใส่ก็ได้ เพราะว่าหมากไม้มันแข็งอยู่แล้วหมากไม้มันเย็นอยู่แล้ว แล้วก็ใส่วานิลลาหน่อยหนึ่ง วานิลลาถ้าผู้ใดบ่มักก็บ่ใส่บ่จำเป็น เฮ็ดอันนี้ช่วยให้ลูกกินนมได้หลายขึ้นอีกเนาะ แล้วก็นม โอเค เฮ็ดให้เพิ่นจอกหน่อยหนึ่งเนาะเราก็ เราก็เซกเซกเพราะว่าหมากไม้ของมันเป็นน้ำก้อน แล้วเขาก็มาเข้าจักปั้นอีกมันก็จะปั้นยากหน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่าไม้มันเป็นน้ำก้อนเราใส่นมน้อย นมก็บ่จำกัดเนาะถ้าผู้ใดมักหลายก็ใส่หลายถ้าผู้ใดมักน้อยก็ใส่น้อยถือว่าเรียบร้อยโอเค สมูทตี้เราก็คือว่าแล้ว ถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดหลายก็เฮ็ดหลายเนาะ อันนี้สาวลาวเฮ็ดให้ลูกสาวลาวจำนวนน้อย เฮ็ดให้เพิ่นกินหมดเทื่อเดียว โอเค เป็นจั่งใดสมูทตี้ของสาวลาว หน้าตามัน อันนี้มันยังเป็นน้ำก้อนอยู่เนาะ เอาบ่วงตักกิน โอเค คลิปนี้สาวลาวก็จะจบเพียงเท่านี้เนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องสาวลาวเลยเด้อเพื่อให้สาวลาวมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ โอเค พบกันใหม่ในคลิปหน้า บาย